You get nothing from me.
ระวังรถเขานะ
ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ลุงเมย์อยู่ที่เซเว่นนะครับ มาทำอะไรเนี่ยเหรอ มาดูเจ้าบิ๊กการ์ดโอเดนย่านะครับ ทุกๆคนนี่ครับ เข้ามาใหม่นะครับเซนไซย่าเราจะเอามันไปลุ้นการ์ดวิบวับนะครับ แล้วก็เอามาลุ้นการ์ด SSR นะครับ super super rare นะครับนี่ให้ลูกสาวเลือกนะครับ เอาละกลับมาถึงบ้านกันแล้ว เราก็ไปจัดกันมา 2 กล่องพ่อเลือก 1 กล่องลูกเลือก 1 กล่อง ไม่เป็นยังไง เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะครับ
ไม่เป็นไร ข้างในจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ อันนี้คือ รูปแบบ ของการ์ดระดับธรรมดานะครับ แน่ ดูกันใกล้ๆครับ
ใกล้สุดแล้ว แกะหน่อย แกะหน่อย
ในหนึ่งกล่องนะครับ จะมีขนม นะมิ้วดึงขนมออกมา
เราจะดึงมันออกแล้วนะ
มีขนมหนึ่งห่อมีการ์ดซองเล็กอย่างนี้นะครับ อันนี้คือแกะไปแล้ว อันนึงนะครับอ่ะโชว์ดิ
ดูนะคะ
ใช่ อันนี้เป็นระดับธรรมดานะครับ แต่ ความพิเศษนะครับก็คือนี่ครับ
ความพิเศษ
ตัวบิ๊กการ์ดนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ ในนี้ก็จะมี2ใบนะครับ แล้วเขาจะแถมไอ้ตัวนี้มานะครับ
นี่ มาดู big card กันค่ะ big card อันนี้อัน rare เลยอ่ะ
ฮะ
อันนี้อัน rare สวยมาก
ใช่เหรอ
สวย
แหล่จริงหรือเปล่าครับ
เฮ้ ออกยังไงพ่อ
<laughs>
อ๋อ
ได้ไหมฉีกเลย
เก็บเลยหนูกลัวพ่อจะเก็บซองไว้ไง
อันนี้ซองมันใหญ่เกินมันเข้ากรอบไม่ได้นู่นนะครับปกติจะเข้ากรอบอย่างนั้นนะครับ
ทุกคนมาลุ้นมาลุ้นทุกคน นี่
<laughs> อันนี้ระดับ N นะครับ อีกใบหนึ่งอ่ะ
อีกใบหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ
อ๋อ
ถ้าคนเห็นแบบนี้แสดงว่า เยี่ยมเลย
อันนี้คือเกลือนะครับ แต่ ที่เขาให้ซองเล็กๆมานะครับ ที่เป็นซองเล็กๆอย่างนี้นะครับ ผมจะบอกไว้เลยว่า เขาให้เอามาลุ้นการ์ดSSR นะครับ คือระดับแรสุดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับ ว่า บิ๊กการ์ดเซนเซย่า อีเวนต์นี้นะครับ มีกี่แบบให้สะสมนะครับ และมีการ์ด rare อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะเอารูปจากทางโอเดนย่ามาขึ้นในวิดีโอให้ทุกคนดูด้วยนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นระดับต่างๆของเจ้าบิ๊กการ์ดตัวซองใหญ่นะครับ ก็จะมี HR SRS SR TR R NS แล้วก็เป็นระดับการ์ด NC ก็คือ normal นะฮะ ต่อไปก็เป็นเจ้าซองสีเงินใบเล็กนะครับ ก็จะมีระดับ RR R NC นะครับ แล้วก็ที่พิเศษที่สุดเลยก็คือ SSR ลายนี้นะครับ 11 ใบในโลกเท่านั้นนะครับ ซึ่งถ้าใครได้ครอบครองใบนี้นะครับ ผมบอกได้เลยนะครับ คุณกำลังกำเงินแสนเอาไว้อยู่ในมือนะครับผม โอ้โห สุดยอดจริงๆเลยนะครับ และเหนืออื่นใดนะครับ ก็มีคนเปิดเจอเจ้า SSR เบอร์นี้แล้วนะครับ โอ้โห ดวงต้องทำมาด้วยอะไรอ่ะ เขาลงในกลุ่มเอาไว้ครับเขาขิงเอาไว้นะครับว่าเขา เอามาแค่3จุ่มอะครับ แล้วก็เปิดเจออะครับ โอ้โห ทุกคนอะไรจะดวงดีขนาดนั้น เอาละเสร็จเรื่อง รูปแบบการสะสมแล้วนะครับ ก็กลับมาที่การลุ้นของผมกันต่อนะครับ
ข้างหลังอาจจะรกไปหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นมุมศิลปะของลุงเมย์นะครับ
อันนี้ดูดิ
นี่ Converse ผูกเชือกด้วยฮะ ระหว่างขาหักครับ ไม่มีอะไรทำก็นั่งบาดลูกครับ ต่อไปครับ มากันที่กล่องนี้
อันนี้ทีเด็ดของเราเลยนะคะทีเด็ดเลย
อันนี้พ่อเลือกนะครับ
พอเลือก
อันนี้
ลูกเลือก
ลูกเลือกครับ <laughs> คนละกล่องครับ <laughs> แกะเลย
อันนี้ทีเด็ดเลยนะคะ
ไหนลองแกะดิแกะดิแกะดิ
อันนี้เกะยากมากนะ
ใช่เหรอ นี่ไง แทนแทนแทนแท
โอ
น โอ้ยสวยสวยสวยซองสวย
้ อุ้
มีอะไรอีก
ย
ดึงออกมา
อุ้ย
นี่เห็นไหมเนี่ยในหนึ่งกล่องจะมีเล็กกับใหญ่นะครับ เล็กเอาไว้ลุ้นระดับแรนะครับ
มันมี2 ใบ
มี 11 ใบในโลกเท่านั้นนะครับ
3 4
ถ้าใครเจอถือว่าโชคดีมาก
1 2 3 4รวมกันเป็น4อันนะคะ
นี่ก็ขนมนะครับ ใช่ อ่ะ แกะเลย
เราจะมาแกะอันนี้ก่อน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
แกะได้ไหม
ได้
เดี๋ยว
โอเค
ไปเอากรรไกรมาดีกว่า
โอเคทุกคนรอแป๊บหนึ่ง
เอาละครับ และวินาทีที่เรารอคอยก็มาถึง เปิด ดึงอันเล็กออกมา ว่าเราจะเจอวิบวับมั่งหรือไม่
ถ้าเราไม่เจอคือ โอ้
อะไร
เฮ้ย
อะไร
วิบวับ
จริงเหรอ พูดจริงไหมเนี่ย เฮ้ย ทุกคน เฮ้ย วิบวับจริงด้วย อันนี้เป็นระดับ
แต่อันนี้ก็เกลือนะคะอันนี้เกลือ
RR นะครับ อุ้ย เป็นไงเล่าเซนเซย่า part 2ฮะ ใบเล็กก็มานะครับ
บอกแล้วคุณลูกมันดี
คุณลูกเลือกนะครับ
ดูนะ
โอ้โห
ไม่ได้เลยเนี่ยไม่ได้เลย
<laughs> ต่อไปครับ อันนี้แยกไว้ก่อน
อุ้ยขอดูหน่อยขอดูหน่อย
สวยไหมสวยไหม
สวย
ไหนดูด้านหลังดูด้านหลังดิ
ดูด้านหลัง
อ๋อด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ โอ้ด้านหน้าสวยมากเลยเบอร์อะไรอะ
เบอร์อะไร
number ดู number ดิ
082 082
082เหรอ ไหนเอ่ย เออใช่ ว้าวลูกเลือกประสบความสำเร็จไปแล้วหนึ่ง ต่อไป
เรามาดูกันว่าอันใหญ่จะแบบดีไหม
มา
แอบดูก่อนแอบดูก่อน
การ์ดข้างหลังจะสวยนะครับใบใหญ่อุ้ย
ทอง
เฮ้ย
ทอง
จริงเหรอ
จริง
อุ้ยทอง ไม่ใช่แหละ ตกใจเลยไม่ใช่ทองนะครับแค่ขอบเฉยๆโอ้ตกใจหมดเลยนะครับ
แล้วมันเป็นทองไง
เฮ้ย พ่ออุตส่าห์ดีใจนึกว่าได้ทองจริงๆนะครับ
อันนี้ไม่ทองเหรอ
<laughs> ไม่ทองเป็นสีขอบเนี่ยเหมือนอันนี้ไงเนี่ย อ่ะ
ถ้าทองมันเป็น
อันนี้ไม่เห็นทอง เอ๊ะหรือว่าทอง อ่ะโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง
ขอตัวลาไปก่อน
ลาไปก่อนกับใบแลนะเนี่ย
ไม่แลกับแลเหมือนกันนะแต่ก็ไม่ได้ทอง
<laughs> นึกว่าขอบทองโหตกใจหมดเลย
อันนี้มันไม่ทอง
ไม่ใช่มันเป็นสีทองแต่ถ้าเป็นแบบใบแลมันจะต้องมีแบบวิบวับเหมือนอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหม จะต้องมีแบบเป็นปีซึมเป็นลุ้งเป็นอะไรแบบนี้
แต่นี้คืออะไร
ก็ระดับธรรมดาแต่ขอบคนละสีเฉยๆโอเคสำหรับคลิปนี้
แต่เราก็ โชคดีไปก่อนนะ
ใช่
ใช่
สำหรับคลิปนี้
ก็ขอตัว
ต้องขอตัวลาไปก่อน
ลาไปก่อนและคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
<laughs> พูดไปเรื่อยก็อย่าลืมกดไลค์
ไลค์กดแชร์กด Subscribe กด
กด ให้ช่อง
ติดตาม
ลุงเมย์ด้วยนะครับ
ให้ช่องลุงเมย์สายปั้นไปถึง1 ล้านวิว
ขนาดนั้นเลย <laughs> ไปครับบ๊ายบายลาไปด้วยกับมาริโอบุ๊บแบบบุ๊บแบบบุ๊บแบบ
บ๊ายบาย
เรือ
เกลือไหมเกลือ
อีกใบหนึ่งใบหนึ่ง
อันนี้ไม่ว่านะนึกว่าแล้ว เฮ้ยไม่ใช่
โอ้โห
เฮ้ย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 
พอเกลือ ดูของมิวดิ
ยังไม่ได้แกะเลยเนี่ย แกะไม่ออกแกะให้หน่อย
ฮะ
แกะให้หน่อย มันเหรอ
อ่ะ
เอ้ยเกลือ
<laughs> ไหนบอกมันรอเราอยู่ไง อ้าวได้ L 109ครับ ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่สติ๊กเกอร์
อันใหญ่สุดต้องมา
อ้าวทำไมหอยอ๋อมันเป็นวิบวับเหมือนกันหมดเลยใช่ไหม
วิวับอะไรไม่มีวิวับสักอัน วิวับได้เมื่อวานแล้วที่ลูกเปิดอ่ะ
หมายถึงสีซอง
เสียสละเฮ้ยวิบวับวิบวับ
เพราะว่ามี ใช่เหรอ
เฮ้ยวิบวับ
เออ <laughs> ลูกแม่งมือดีว่ะเมื่อวานมันก็เปิดเลือก
เดี๋ยวพังเมทับมันนี้
ไหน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 เนี่ยเดี๋ยวงอลูก
เฮ้ยวิบวับจริง
เอ้ยลูกมันมือดีเว้ย มันเลือกถูกกล่องเมื่อวานมันก็เลือกนะมีอยู่4 กล่องอะ
พ่อหลับตาหลับตา
หลับตา ลายอะไรไม่รู้เฮ้ยตรงนี้เป็นสีทองด้วย ลายอะไรไม่รู้ครับเป็นเหมือนดวงดาวครับกาแล็กซี่เหรอ ใช่ป่ะ เห็นป่ะ
อันนี้แลไหม
อันนี้น่าจะแลแหละมั้งพ่อไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวถามในกลุ่ม อันนี้เกลือ
อี
เอ้
หนูว่าแล้ว
ย ได้เหมือนกัน
ถ่ายรูปก่อน อ้าวโดนทิ่ม
พ่อนี่รักษาสถิติเกลือไว้ได้สมบูรณ์แบบมาก